สวัสดีค่ะชื่อโจ้นะคะกำลังจะไปเรียนต่อ เอ็ม บี เอ ค่ะ ก็คืออสมัครไปสี่ที่ก็คือได้สี่ที่ค่ะ แล้วก็ตอนนี้เลือก U of Edinburgh นะคะ ก็คือเจ้าอะค่ะเคยจบ Master of Marketing จาก Strathclyde มาแล้วนะคะ อย่างแรกเลยคือตั้งใจที่จะกลับไปสกอตแลนด์เพราะว่ามีความประทับใจกับประเทศนี้นะคะ แล้วก็จากนั้นก็คือทำการสมัครเนี่ยก็ยื่นแต่มหาลัยในสกอตแลนด์ หลังจากนั้นก็คือทำการเปรียบเทียบ ranking แล้วก็ดูว่าเนื่องจากเรามี alumni network จาก Strathclyde แล้วเราก็เลยเลือกอีกเมืองหนึ่งก็คือเป็น Edinburgh ค่ะ เนื่องจากเคยไปมาแล้วอะค่ะ แล้วก็มีความรู้สึกว่าประทับใจกับผู้คนที่สกอตแลนด์นะคะ รู้สึกว่าคนเป็นมิตร แล้วก็ความสบายสบายชิลๆบรรยากาศมันจะต่างกับส่วนอื่นใน ยู เค อะค่ะ หลักๆจะเป็นเรื่องวีซ่านะคะ เพราะว่า accommodation เนี่ยคือโจทราบแล้วค่ะ ก็จะเตรียมตัวเกี่ยวกับเรื่องวีซ่าได้ดียิ่งขึ้นค่ะ ปรึกษาหรือแนะนำไปเรียนต่อสกอตแลนด์ต้องพี่ๆ McDucation